ขั้นตอนต่อมานะคะ หลังจากที่เราเพิ่มช่วงไหล่ขึ้นมา เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำวิธีการเชื่อมสองชิ้นนี้เข้าด้วยกัน วิธีการเชื่อมสองชิ้นนี้เข้าด้วยกัน เราใช้วิธีง่ายๆเลย คือการเชื่อมด้วยโซ่ เราจะเชื่อมโดยการถักโซ่ห้า นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หยิบอีกด้านหนึ่งที่เราจะเชื่อมมานะคะ เชื่อมลงไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลักษณะการเชื่อมจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราเชื่อมด้วยโซ่โดยที่มีลายตัวเสื้อที่เป็นโซ่อยู่แล้ว มัน เชื่อมด้วยโซ่มันจะ สะดวกที่สุด แล้วก็มันก็จะเนียนมันจะกลืนกันมากที่สุดนะคะ ถ้าถามว่า ต้องไปเชื่อม ตรงไหนให้เราดูลักษณะของลายเป็นหลัก ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็โซ่ห้าปิดเลยหนึ่งสองสามสี่ ห้า โซ่หนึ่งล็อกมันไว้แล้วก็ตัดออกเลย ซ่อนด้ายให้เรียบร้อยนะคะไปตามโซ่นะวิธีการซ่อนด้าย แล้วเราก็มาเชื่อมอีกข้างหนึ่งนะคะ ทำวิธีการเดียวกันเลย หลังจากนั้นนะคะขั้นตอนต่อมาเราก็จะเชื่อมด้านข้างด้วยวิธีโซ่เหมือนกับการเชื่อมด้านบ่านี่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะเชื่อมเราจะต้องวัดก่อนว่ารอบวงแขนของเราเท่าไหร่ นะคะเราต้องวัดมาจากนี่เลย ว่ารอบวงแขนของเราเท่าไหร่ อ่าเมื่อเราได้รอบวงแขนแล้วก็ให้เราทำสัญลักษณ์ไว้ เราจะใช้ด้ายต่างสีหรืออะไรก็ได้นะคะมาทำสัญลักษณ์ไว้ อันนี้คือรอบวงแขนของเรา แล้วเราก็จะมาทำการเชื่อมโดยวิธีโซ่ เราก็จะเริ่มต้นด้วยโซ่ห้า หยิบด้านที่จะเชื่อมมานะคะ โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า โซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ลักษณะงานก็จะเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นทั้งแถวสำหรับการต่อ ตัวเสื้อเข้าด้วยกันนะคะ จะได้แบบนี้ ลักษณะก็จะเหมือนกับที่เราต่อช่วงแขน ด้านบน มันก็จะกลืนๆนะคะ ถ้าเราต่อด้วยวิธีโซ่ ถ้างานมันมีโซ่อยู่แล้วต่อด้วยวิธีโซ่จะง่ายกว่า จะสะดวกกว่า สำหรับมือใหม่หัดถักนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาดูกันที่ คอนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นคอเดิมที่เราถักอยู่ก่อนแล้ว ลักษณะของคอส่วนใหญ่แล้วมันจะย้วยๆ ให้เรามาเก็บคอนิดนึง เราก็จะเก็บโดยวิธีง่ายๆเช่นกัน เพราะว่าเสื้อตัวนี้ครูเน้นที่ คนที่เพิ่งเริ่มหัดถักนะคะ จะจำได้ไม่งง เพราะถ้าเริ่มหัดถักแล้วไปทำอีกลักษณะหนึ่งซึ่งเป็นการแยกแขนในตัวอันนั้นงงแน่นอน ถ้าคนที่เริ่มหัดถัก ครูแนะนำให้ถักเสื้อสองชิ้น มาประกบกันก่อน แล้วค่อยไปแบบอื่นนะคะ อ่ะ คุยเพลินเลยทีเนี้ย อันนี้นะคะ แทงเข้าไป ทำตัว ทำ X ใช่ไหม อ่า แทงเข้าไปพันขึ้นมาแล้วก็พันออกไป ให้เราเก็บโดยวิธีนี้ ลักษณะงานที่ได้มันก็จะเป็นแบบนี้ สำหรับเสื้อต้นแบบนี้ครูจะทำแค่แถวเดียวนะคะ เราก็จะเก็บแบบนี้ไปรอบๆคอเลย นะคะ ครูจะทำแค่แถวเดียว เราจะถักแบบนี้รอบเลยนะคะ แล้วเราก็จะจบแถว อันนี้เรามาจบกันแล้วนะ จบแถวโดยแทงเข้าไป พันขึ้นมาเหมือนเดิม นะคะ คราวนี้เราไม่ต้องไม่ต้องควักอย่างนี้นะ ให้เราพันออกไปเลย แล้วก็ล็อกมันไว้ด้วยโซ่หนึ่ง ตัดสั้นด้ายให้เรียบร้อย นะคะ อันนี้หนึ่งแถว อันนี้คอก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ แขนก็ เรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นแขนเลยหน่อยๆค่ะ ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเหมาะเลยสำหรับมือใหม่หัดถักนะคะ มันจะไม่ซับซ้อน เท่ากับเสื้อที่มันเป็นลายในตัวแล้วแยกแขนในตัว ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับ งานชิ้นนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ